เข้ามา ไปดิไอโฟนสั่งเข้าแล้วไปดิ
ไปดิไปดิไปดิ
ไอ้ลงไหนบอกเพื่อนนะไอ้
ได้เลยกำลังกินอยู่เลยน่ะ
ลงเลยไอ้บอกลงเลย
น้องผมนะน้องผม
ชี้น้องขอลั่นๆนะ
พี่อยู่ไหนอยู่ไหน
หลังอะหลังไฟเลยกูตอนนั้นกูหลังสุดอะ
ครับเข้าช้าเลยครับ
โอเคพี่โอเค
หลังสุดนะพี่
ฟังนะฟังนะ ผมกับพี่จอนเฮ้ยเฮ้ยหยุดดิหยุดหยุด
ว่าว่า
เดี๋ยวผมกับพี่จอนอ่ะจะไปจะเข้าไปวางเลยนะ
เออ
โอเคโอเคมึงให้สัญญาณเพื่อนด้วยนะ
มึงเห็นประตูทางเข้าแลบปะ มึงมึงเห็นประตูว่ามันจะมีประตูประตูสองอัน
โอ้พี่ฟองแล้วพี่จะชน
ฟองจะชนตรงนี้อะไรหนาเนี่ย
พี่จอนพี่จอนพี่จอนนั่งกับผมอะ
ตรงป้อมเนี่ยนะ
มานั่งกับผมมานั่งกับผมนี่มานั่งกับผมนี่
ที่ขับคันพี่ดิจี
นี่มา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 มา มานี่มานี่ พี่เห็นประตู
มามามาเอาหน่อยดิแก๊งลิงจ๋อเนี่ยเอาหน่อยดิ
ดิวจิน
อาเม อาเม
เหมือนเหมือนอยู่ในเขียวที่มึงพูดอะ
ปวด
ขี้เปล่า
ตรงนี้
เฮ้ยฟังดิ
มาเลย
มาเนี่ย
อยู่เดี๋ยวข้างในเหรอ
ข้างนอกพี่ข้างนอกข้างนอก
โอเค มันชนนะมันชนมันชนมันชน
มันชนมันชนเอาเอาดิมันชนดิ
ลงไหนไอ้
แทรกซึมกูแทรกซึมกูแทรกซึม
เราคือไอ้เลขหนึ่งมึงเห็นเลขหนึ่งป่ะเพื่อนมึงเห็นเลขหนึ่งป่ะด้านขวาเนี่ยตึกด้านขวาที่เป็นเลขหนึ่งอ่ะ
เลขหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ
มาคอยลง
มันรวมกันนี้มันรวมรวมกันตรงเลขก่อนดิ
ลงรถก่อยฟองอ่ะลงรถก่อยฟองอ่ะ
ตรงเลขนี้
เฮ้ยวางวาง
มีเพื่อนตกแล้วนะเร็วๆมึงมารวม
ดิมารวมมาคุบดิ
กบรถกบรถกบ
เร็ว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 
เขาวาง อี พี แล้วเขาวาง อี พี ลงเราละ
ลงเลยลงเลยลงตรงเลข
กูกันกูกันกู
ลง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 
เฮ้ยพี่เฟกกลับมาได้ป่ะพี่เฟกกลับมาได้ป่ะพี่เฟกพี่กลับมาได้ป่ะ
มึงมึงมึงเห็นป่ะมึงเห็นมึงเห็นมึงเห็นซีโน่ป่ะซีโน่ป่ะซีโน่ป่ะซีโน่ดำอ่ะ ทราฟิกซีโน่ดำข้างหลัง
ครับโอเคโอเคโอเคเจอละ
ไปละ
โอเคเข้าใจฟองเออกูวางกูวางกูไปละ
ตายตาย ตายตายตาย
หยิบเพื่อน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 
จัดเลยเล่นกับไฟไว้เล่นกับไฟไว้
มึงก็ตบบอลด้วยมึงก็ตบด้วยมึงก็ตบ
ดิชิวจัดเลยสับฟันกูชิวจัดเลยอ่ะเพื่อนมาชุบตามไว้
นี่หมึกยิงฟรีจัดเลยว่ะ
เออกูกูชิวกูชิวกูยิงฟรีกูยิงฟรีเอาเลยเลย
เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยจริงไอ้เหี้ย
ถือมีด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 
เป็นไม่ดีจ้าไปแล้ว
ไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยเพื่อนไปชุบหน่อย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ตายเพื่อนตาย
ไอ้เหี้ยเอาเพื่อนดิ
มึงเอาเพื่อนดิเนี่ย
มึงเห็นเพื่อนไหมเนี่ย
อีเตโลอิโซเค
มานี่มานี่ตาย
มานี่คนนึงเหลือคนนึงนี่
ตั้งแต่เล่นมาไอไอไอพวกเคียในกากกูแล้วกากกากจริงๆกาก
ตาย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 
กูสาบานได้เลยไอ้เหี้ยแกงขี้ตะไคร่น้ำเหี้ยเนี่ยตั้งแต่เล่นมากากสุดๆกากสุดๆกากสุดๆไอ้เหี้ยกากสุดๆ
เว้ยเป็นเทนไม่ไหวเลยเว้ยเป็นเทนไม่ไหวเลยเว้ยนะ
ตลก
แล้วใครไม่ไหวเลยเว้ย
ตาย
ถีบให้เพื่อน
เตะดิ เตะ
เตะดิ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่เลย
เอาดิเอาดิตายตายตาย
สวย
เฮ้ยอย่าใครปล้นดิเฮ้ยใครมันหิวอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเจฟเจฟสองไฟหัวกูสองรอบแล้วนะเจฟวันนี้
เว้ยพี่เขียวเป็นอะไรของมึงเนี่ย เฮียมึงหิวเกิน
เฮ้ยกูลืมเปิดมาโคไอ้เหี้ย
ปล้นเลย เฮ้ยพี่พี่หมึกพี่หมึกมึงดูพี่เขียวดิพี่หมึก ไอ้เหี้ยมันห่วงปล้นข่วยอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโซบ้างโหล
ไอ้เหี้ยแก๊งไอ้เหี้ยแก๊งคาบูแดดไอ้เหี้ยแก๊งคาบูแดดไอ้ไอ้
เอาศพที่พี่เจ๊เอาศพที่พี่เลยเจ๊เอาศพที่
เฮ้ยรถรถรถกู เฮ้ยรถรถกูกูรถไปไม่ได้เพื่อนกู
ไอ้เหี้ยแก๊งคาบูแดดไอ้เหี้ยแก๊งคาบูแดด
เขาไม่เป็นศพไปเอาศพนี้ใครที่เป็นศพไปเอาศพนี้
รถรถรถกูโดน อี เอ็ม พี ฆ่า
มามาเอามารวม
มีใครไม่เป็นศพไปเอาศพนี้อะไรเป็นไรอะเสียงเป็นไรไม่รู้
โอ้โหยงอม รถกูใช้ได้ไหมเนี่ย
ที่หมึกเพื่อนเราแม่งหมายโคตรออกเลยไอ้เหี้ย
ไอโฟนรถกูใช้ได้ไหมเนี่ยมึงดูดิ
ไอ้มันวาง อี เอ็ม พี ไว้เฮีย
ลึ่งอะ
จัดเลยเนาะ
ไอโฟนเอากูไปด้วยงั้นอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตีใครเลยกูตีเพื่อนได้คนเอ้ย
วีโบอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยหมด
เหี้ย
กูขับเองโฟนไปเรื่อยๆนั่นแหละเฮีย มีถุงห่อไหมเนี่ย
มีพี่ไปไปบอลก่อน
ขยับขยับ
บอลเอดี
โอ้โหยอ่ะ
โอ้ขับรถมา เฮ้ยใครบอกให้มึงขับรถเก่ง ไว้ก่อนนะ
อะไรกูอุ้มสามหายสามนะ
โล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 
กูกูห่อแล้วนะกูห่อแล้วนะ
เอาเอาเจฟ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 
เฮ้ยอะไรอ่ะโลกอะไรอ่ะ
ลองลองไม่ลอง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 นี่กูไม่ได้ห่อแล้วเป็นไรเป็นไรชอบซ้ำอ่ะฮัลโหล
เออยังไงถามพี่เจไว้
ไม่ได้ห่อเป็นไร
ถามพี่เจทำไมวะ
กูแค่ทดสอบสังคมกันด้วย
ไอ้เหี้ยมันมีคนหนึ่งยืนปล้นเลยกะอิ่มเลยดิ
ปัญญาอ่อนจริงๆคนคนคน
เขียวเขียวจริงนะพี่หมึกมันยืนปล้นอยู่คนเดียว
เขียวมึงบ้าปะกูถามจริง
สิบเก้าคนเขาไม่ไม่ปล้นอ่ะมันปล้นอยู่คนเดียว นี่หิวหิวเกินไหม
มีศพเหลืองป่ะเนี่ยเมื่อกี้
หมดแล้วพี่
แสดงว่าคนเขามาพอๆเราเลยเหรอยี่สิบคนเหรอ
ไม่มีใครมีใครเอาวัวไหมกูปล้นวัวมาได้ตัวหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งเหรอ
กูได้ป่ะพี่ขอได้ป่ะเมื่อกี้
นี่นี่นี่ไอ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 นี่มันมีสกิลอยู่ในตัว
อ๋อเหรอใครขอถุงห่อกระเป๋าแรกก็ได้
กาโลกาโล
ยี่สิบเอ็ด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 
ใครเอาอีก
เกี่ยวถือศพปืนไหม
ห้าหนึ่งขอถุงห่อหน่อย
อะไรนะกาย
สี่สี่ขอถุงห่อหน่อย
ไม่ไม่
เป่าอะไรนะ
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
ไม่มี
สี่สี่หนึ่งสี่สี่
ถุงห่อหน่อยถุงห่อหน่อยเพื่อนถุงห่อหน่อยไม่มีสามแปดสี่
สี่สี่ขอถุงห่อหน่อยพี่
แปดห่อแปดห่อสามแปดสี่สามแปดสี่ไม่มีถุงห่อเว้ย
ผมมาอุ้มเลยนะพี่โอเคป่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่ขอถุงห่อ
เออไปอุ้มเลย
ไม่พอ
บอกกบต่อยตึงต่อยโหด
เกมคนแรกช่วยคุกได้ไหมพี่
เออเฮ้ยฮัลโหลเพื่อนไอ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 บอกเพื่อนที่ใครเกมคนแรกเป็นคนรอช่วยคุกเลย
เออใครเกมคนแรกคนช่วยคุกนะ
มึงดูเวลานะอีกสองนาทีนะห่อห้าห้านะ
ขอขอถุงห่อหน่อยพี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่
ไอไอไอ
ถุงอย่างอื่นได้ไหม
ไอ ไอบอกบอกมึงกดกดไมค์กดไมค์ไมค์เมกะโฟนบอกเพื่อนดิ กดเมกะโฟนบอกเพื่อนบอกว่าใครที่เกมคนแรกอะเป็นคนช่วยเพื่อนออกคุกด้วย
ฟัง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 ห่อเลยห่อผมก็เลยห่อตรงนี้แหละ
หนึ่งสี่สี่ขอถุงห่อหน่อย
ห่อห่อมาก่อน
มามาเรียกอะไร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 ไอ
ไม่มีห่อไม่มีห่อไม่มีห่อเออเหลือชอน
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่
กระเป๋ายี่สิบเอ็ดพี่ชาย
ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งไม้เทพจัดไอ้เหี้ยไม้ศูนย์
หนึ่งสี่สี่พี่หมึก
เฮ้ย
ได้แล้ว
ไปเอาไปทิ้ง
ได้แล้วได้แล้ว
ทีเนี้ย
หนึ่งสี่สี่
เฮ้ย
อ่ะเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกัน
ผมกระเป๋ายี่สิบเอ็ดมา
เลขเลขอะไรพี่
ยี่สิบเอ็ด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 
สองหนึ่งหกพี่
ฮอนฮอนฮอนอยู่ไหน
กระเป๋าอะไรพี่พี่เป็ก
แบ่งเพื่อนด้วย
เฮ้ยช้าแล้วช้าสองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งแปด
นี่แบ่งแบ่ง